ครับ
ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ทั้งบ้าน มุกดาสเตชันทั้งบ้านคู่แล้วก็บ้านของแฟนคลับพี่ๆทุกๆคนนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆ ถ้าวันนี้มุกไม่มีทุกคน หรือไม่มีมุกดาสเตชันที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกก็คงไม่ถึงปัจจุบันนี้ก็ รักทุกคนขอบคุณที่
นี่คือความรู้สึก จริงๆที่มันบางอย่างมันบรรยายไม่ได้เนาะ
มันพูดไม่ออกมันพูดตรงนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็ เราจะบอกว่าการทำงานอะไรแบบเนี้ยมันกำลังใจมันสำคัญมากแล้วก็ ทุกๆคนก็เอ้าแล้วนิวก็จะร้องไห้ไปด้วย ซึ่งคือจะบอกว่ากำลังใจมันสำคัญจริงๆนะเวลาเราอยู่แบบเนี้ยเราอยู่กลางสปอตไลท์ทุกคนให้การแบบตอบรับดีขนาดนี้และเป็นกำลังใจขนาดเนี้ยคือกำลังใจมันเป็นสิ่งขับเคลื่อนอะ
ขอเสียงปรบมือให้เป็นกำลังใจให้มุกดาดังๆทีได้ไหมคะ
ครับ เออ